ความหมายด้วยนะครับ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฉันขอความคุ้มครองด้วยอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง เพราะฉะนั้นคุณจะอ่านกุรอาน วาญิบต้องอ่าน อาอูซุบิลลาห์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจะนอนคุณก็ควรจะอ่านอาอูซุบิลลาห์แล้วก็อ่านบิสมิลลาห์และบิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุเพราะว่าอาอูซุบิลลาห์นี่มันป้องกันจาก ป้องกันชัยฏอนนะครับ ต่อไปซูเราะห์อัลฟาติฮะห์7อายะห์ บาอีซินบิส มีมอีลามมิน มีมสะกดกับลามครับ อลิฟกับลามไม่อ่านซัดดามีเครื่องหมายการสะกด ต้องอ่านซ้ำสองอ่านสองครั้ง ลามีมอีลามมินลาม ลามมัดอาลา ฮาอีรอฮิต ฮาไปสะกดกับรออลิฟกับลามไม่อ่านอ่านรออย่างเดียวนะครับฮาอีรอฮิต รออาฮารอ มีมอามา นูนอีรอนิด นูนสะกดกับรออีกเหมือนกันอลิฟกับลามไม่อ่าน อ่านพยัญชนะที่มีสระ รออารอ ยิมอียายีฮาอียาฮีมีมอีมี บิสมิลลา ฮิรรอมา นิรรอฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ เพราะฉะนั้น พี่น้องต้องอ่านให้ถูกนะครับ มีมอามานะครับ ไม่ใช่มีมอามาน พี่น้องอ่านมีมอามานไม่ถูกหลักนะครับ มันเป็นพระฟาติฮะห์นี่เป็นรุกลนะครับ เพราะฉะนั้น รออาหารอต้องอ่านรอ พี่น้องจะไม่อ่าน บิสมิลลา ฮิรรอมาน นิรรอฮีม ไม่ถูกนะครับ อันนี้ไม่ถูกครับต้องอ่านให้ถูกนะครับต้องอ่าน บิสมิลลา ฮิรรอมา นิรรอฮีมรอฮีมไม่ได้ รออารอนิรรอฮีมจะไปอ่านนิรรอฮีมผิดนะครับไม่ถูกต้องนะครับเพราะ ฟาติฮะห์นี่เป็นรุกลนะครับเราอ่านในละหมาดเป็นรุกลต้องพยายามอ่านให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ อาลิฟอาลัมอัน ฮาอามิมฮัม ดันอูดู อัลฮัมดู ลามอีลามลิ้น ลามสะกดกับลาลามไปลามก็สะกดกับลาม ลามตัวที่สองมีเครื่องหมายการสะกดซัดดะ ต้องอ่านซ้ำสองนะครับ ซัดดะต้องอ่านซ้ำสอง ลามอีลามลิ้น ลามอาลา หาอีฮี ลิลลาฮี รออาบารบ บามีเครื่องหมายการสะกดซัดดะ ต้องอ่านซ้ำสองนะครับอ่านสองครั้ง รออาบารบ บามีเครื่องหมายสะกดซัดดะบาไปสะกดกับลามนะครับ บาอีลามบินครับอลิฟไม่อ่านอ่านพยัญชนะที่มีสระ บาอีลามบิน รบบิน อินอินนิสระอานะไม่ มัดอามัดอานะอินมัดอาอา ลามอาลามิมอียามีนุนอานา รบบินอาลามีนา อัลฮัมดุลิลลาฮิ รบบินอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกอลิฟอารออัตอลิฟสะกดกับรอ รอมีเครื่องหมายการสะกดซัดดะ ต้องอ่านซ้ำสองอลิฟอาอารามไม่อ่านอลิฟอารออัตอลิฟไปสะกดกับรอ รออาหารอ รอสะกดกับฮาฮามีเครื่องหมายการสะกดสุกูล อ่านสุกูลอ่านครั้งเดียวตายอลิฟอารออัตรออาหารอ มีมอามา นูนไปสะกดกับรออีกอลิฟกับลามไม่อ่านนูนอีรอนิด นูนสะกดกับรอนะอลิฟกับลามไม่อ่านนะรอมีเครื่องหมายการสะกดสดะต้องอ่านซ้ำสองอ่านสองครั้ง นูนอีรอนิด รออารอ หาอียาฮี มิมอีมี นิดรอฮีมี ตอนนี้ นักศึกษาจะต้องอ่านให้ถูกนะครับ ถ้าอ่านที่อ่านตามหลักตัจวีดแล้วว่าหลักอัลกุรอานแล้ว อัลรอฮ์มา นิรอฮีม นักศึกษาอ่านที่เราเคยอ่านกันทั่วๆไปไม่ได้นะครับผิดนะเพราะอาฟาติฮะอาฟาติฮะเป็นรุกลละหมาด จะไปอ่าน อัลรอฮ์มานนิรอฮีม ผิด อ่านในละหมาดก็จะไม่ถูกนะครับ ต้องอัลรอฮ์มา นิรอฮีม ถ้าไปอ่านอัลรอฮ์มานนิรอฮีมผิดนะครับเราอ่านมีมอามานุยรออารอไปอ่านรอฮีมไม่ได้ผิดครับ อัลรอฮ์มานิรอฮีม ผู้